ทริสตองข้ามฟากลูกนี้เอ้ามา ไปเลือกปล่อยข้ามครับธีรศักดิ์งัดทิ้งขึ้นมาอีกทีหนึ่ง หนุนกลับเข้าไปใหม่ครับบอลจากข้าคณะปั๊มบอลกัน ไม่มีเวลาให้แต่งบอลง่ายๆนะครับเวลาบุกขึ้นไปพื้นที่สูงๆบอลชิ่งสั้นของเมืองทองแล้วสลับด้วยบอลยาวขวาสุดยังเกี่ยวทันนะครับ ต้องยกเล่นริมเส้นอีกทีหนึ่ง ย้อนกลับมาให้ทริสตองเปิดยัดเข้าในไปเลยครับยังดักอยู่ โอ้โหจังหวะบอลเข้าเร็วจริงๆครับไม่มีเวลาให้หายใจหายคอจริงๆอัสนาวีโดนบีบคืนกลับไปลูกนี้ต้องเล่นจังหวะเดียวครับโอ้โหติดบล็อกนิดๆครับได้ฉลับบางออกมา โนบุรุทิ้งยาวไปเลย
เป็นฝ่ายเดินกดใส่การท่าเรือตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะครับเมืองทองยูไนเต็ด
โอตาคุนอฟครับเคาะสั้นๆคืนกับสรวิทย์ เอามาจับบอลแล้วมีลั่นไปนิดนึงครับธีรศักดิ์โอ้โหเล่นฉลาดครับมาแตะผ่านไปแล้วแล้วก็ไปเฉี่ยวกับโอตาคุนอฟ ผู้ตัดสินให้ฟาวล์แล้วจะไปถึงใบเหลืองเลยไหม
พยายามแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเขาไม่ได้ไปกระแทกใส่ธีรศักดิ์นะครับ โอ้โหแต่ว่าแขนขวาแล้วครับ ตั้งดักธีรศักดิ์เอาไว้เลย เรียกฟาวล์ได้แต่น่าจะไม่โดนใบเหลืองครับโอตาโคนอฟ
มีความเสี่ยงอยู่เล็กน้อยเหมือนกันนะครับปะทะแบบนี้
ฟรีคิกของการท่าเรือแล้วครับฟรีคิกทางฝั่งขวา นี่พยายามจะกินแดนขึ้นมาเล็กน้อยด้วย
ให้วรชิตเป็นคนเล่นครับ บอลจากวรชิตเปิดพุ่งเข้ามาเลย น้ำหนักบอลพุ่งเข้าหากรอบนะครับแต่ว่าก็ยืนเช็คระยะไว้แล้วครับปล่อยออกไป
ระยะมันไกลแล้วครับเหมือนพยายามจะเปิดบอลให้พุ่งมาแรงเผื่อจะมีฉลับแนวรับของเมืองทองครับนัดที่แล้วนี่2แอสซิสต์นะครับสำหรับวรชิต มีส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมกลับมา comeback ชนะนครราชสีมาได้
กลับมาลงตัวจริงอีกครั้งครับกิติพงศ์ บอลยาวขึ้นหน้ามา เป็นเมืองทองเก็บบอล2ได้ครับ ประคองขึ้นหลังมาก่อนสรวิทย์เล่นสั้นๆมาจะไขว้กลับหลังไปลูกนี้ธีรศักดิ์ยังเข้าบอลเร็วครับ บอมโด่งขึ้นไปวัดกันข้างหน้า ลูกนี้เกี่ยวบอลลำบากนิดนึงเกี่ยวแล้วโดนติดตัวตลอดนะครับ คุกคลิกมาลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับปล่อยเป็นบอลของท่าเรือพีรดลไหลมาสวย ปฐมพลดักจังหวะแล้วจะเปลี่ยนออกริมเส้นไปดุมบูย่า ไม่ล้ำหน้าครับเล่นต่อได้ดุมเอ้า โอ้โหเกี่ยวบอลไม่ทันครับไปรอบอลตกนานไปหน่อย
คือถ้าจับบอลตั้งแต่จังหวะแรกนี่ก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับแต่ว่าไปกะบอลจังหวะตกพื้นผิดแหละครับปล่อยบอลตกพื้นก่อนแล้วกลายว่าเด้งออกข้างไปเอง
ปฐมพลเปลี่ยนจังหวะบอลให้สวยแล้วนะครับ ยังเอาบอลออกจากริมเส้นไม่ได้อ้าวแล้วกลายเป็นบอลของท่าเรือด้วยมาใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆ <laughs> ยังไม่ถึง10 นาทีเลย
เดี๋ยวเกมจะเดือดตั้งแต่ช่วง10นาทีแรก อันนี้ไม่ใช่กองเชียร์เดือดนะครับกลายเป็นนักเตะเดือดกันเอง ป้ายข้างสนามพังไปป้ายหนึ่งนะครับ
สุบนันท์ทุ่มไกล ข้ามหัวดุมบูย่าไปอีกครับมาจังหวะจากโคนยังไม่มีโอกาสได้ลุ้นด้วยกันทั้งคู่ครับ
ตั้งเตะขึ้นมาของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ เกมนี้หลายฝ่ายของเมืองทองก็ออกมาประกาศก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าพยายามจะใช้นัดนี้ในการดวลกับท่าเรือเนี่ยเรียกโมเมนตัมแล้วก็ความมั่นใจของทีมกลับมาให้ได้เพราะว่าพวกเขาแพ้ในลีกในบ้านมา2นัดติดเลยนะครับ ดูบอลออกข้างไป คือต่างฝ่ายนี่พยายามจะเอาบอลมาเล่นเร็วนะครับธีรศักดิ์เองก็พยายามจะเก็บบอลมาเล่นเร็ว
งัดกับสเตานิดหน่อยครับเอาเป็นจังหวะมาเป็นเกมของเมืองทองบ้างครับแต่คืนหลังผิดจังหวะครับ สลับด้วยบอลยาวลึกขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วก็โอ้โหได้สกัดไปก่อนนะครับสุบนันท์ ไปช่วยได้ทันเวลาแล้วก็ปะทะกับสมพรร่วงไปแล้วครับเรียกแพทย์สนามมาดูด่วนเลย
คือโดนเมลวินโรเรนเซนนะวิ่งกดดันเข้ามาครับโอ้โหโดนเข้าไปนี่น่าจะไม่ได้เตรียมรับแรงกระแทกด้วยครับสมพร ตรงนี้ คือถ้าเปิดมาฝั่งซ้ายเนี่ยไม่ล้ำนะครับเมลวินโรเรนเซนโอ้โหเนี่ยครับต้องรีบสกัดทิ้งออกไปก่อนแล้วครับแล้วก็ไปชนกันเต็มๆเลย โอ้โห คือจังหวะที่สกัดเนี่ยตรงนี้แหละครับโอ้โหไปชนกันเองครับสุพนันกับสมพร คือสุพนันเนี่ยจำเป็นต้องเล่นนะครับ แล้วรีบสกัดทิ้งออกไปก่อนโอ้โหพอสกัดเสร็จนี่ก็ไปชนกับสมพร
เป็นจังหวะต่างคนต่างพุ่งเข้าหาบอลด้วยความรวดเร็วและมองบอลกันอย่างเดียวนะครับ
ฟอร์มก็ถือว่าใช้ได้นะครับสมพร8นัดในฤดูกาลนี้นี่เสียไปแค่13ประตู ทำให้กองเชียร์ท่าเรือนะกดดันตั้งแต่ต้น สำรองนี่อาจจะต้องวอร์มแล้วล่ะครับถ้าในกรณีที่สมพรยศไม่ไหว
ประตูมือสองเป็นสุเมธีโคกโพนะครับ
นี่ยังไม่ลุกขึ้นมาเลยนะครับ
โดนหนักครับต้องเช็คหลายอย่างด้วยต้องดูว่ามีบาดแผลไหมแล้วก็ที่สำคัญเรื่องอาการกระทบกระเทือนทางสมองนะครับ
เนี่ยโอ้โหโดนเข้าไปเต็มหน้าเลยไปโดนแข้งของสุพนันนะครับสมพร ถ้าไม่ไหวนี่สุเมธีโคโคก็ต้องลงมาเป็น ผู้รักษาประตูแทนนะครับเครียดเลยครับ โค้ชโชคทวีพรหมรัตน์ คือก่อนแข่งเนี่ยก็เตรียมตัวมาเต็มที่แล้วล่ะครับ สุเมธีผู้รักษาประตูสำรองของ ท่าเรือเนี่ยเพิ่งจะได้ลงในลีกฤดูกาลนี้เพียงแค่นัดเดียวนะครับ ก็ต้องประเมินอาการนะครับเพราะว่าโดนกระแทกเข้าไปที่บริเวณใบหน้าซึ่งมันก็มีส่วนที่กระทบต่อเรื่องของ concussion หรือว่าอาการสมองกระทบกระเทือนด้วยนะครับเนี่ยต้องเช็คละเอียดครับ หลายฝ่ายนะครับวันนี้ก็เข้ามาชมการแข่งขัน แต่ถ้าแบบนี้ไม่น่าจะเป็นอะไรมากครับสมพรยศก็จะ
โอ้
กลับมาลุยต่อได้
ไปเห็นก็โล่งใจนะครับ โอ้โชคดีเป็นจังหวะที่ เฉียวไปนิดนึงนะครับถ้าโดนจังนี่ก็อันตรายมากครับ
คือถึงน็อกได้เลยนะครับไปโดนบริเวณหน้าแข้งของสุพนันคือถ้าโดนเข่าเนี่ยโอ้โหบวกมันไม่ด้วยความเร็วแบบนั้นนี่มีโอกาสน็อกได้เลย
ต้องตั้งรับต่อครับแต่มุมของเมืองทองครับทริสตองหยอดมาเสาแรกบอลตกพื้นแล้วท่าเรือเจอก่อนครับโอ้โหรอดไปทริสตองอีกทีหนึ่ง คราวนี้มีตัวบีบเข้ามาครับ ยังเอาเป็นบอลทุ่มได้
ได้กดดันใส่แนวรับท่าเรือมากกว่านะครับในช่วง10นาทีแรกครับสำหรับเจ้าถิ่น แบบนี้มีโอกาส พุ่มไกลเหมือนกันเลยครับ จอห์นแพทริกสตาร์มาอยู่ที่บอล โอ้เนี่ยตรงนี้แต่โดนสกัดเอาไว้ได้จังหวะสุดท้ายเลยนะครับไปตกใส่ธนบูลคือถ้าไปตกใส่โอทาโคนอฟนี่มีโอกาสได้ประตูเลยครับสำหรับเมืองทอง
ลากขึ้นมายาวๆแล้วก็ครองบอลได้เหนียวนะครับเรียกฟาวล์กิริยาขึ้นมาได้ครับวรชิตมีจังหวะทางเร็วขึ้นมาเลยพีระดลไม่ทันระวังหลังครับเอาครับโดนฉกไปดื้อๆครับไม่ฟาวล์ด้วย เมวินฝากออกมาอีกทีหนึ่ง จะดีดลูกส้นครับมาแต่ไม่ถึงนะครับต้องมาเคาะกัน